สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สวัสดีชาววันศุกร์ทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้ทำการแบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับ ความรักคนมีคู่ ความรักคนมีคนคุย และความรักคนโสดนะครับท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้ทำ time stamp มาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอแสดงทัศนคติเกี่ยวกับความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางประกอบคำทำนายนะครับ ความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนเรายอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับคนเรานั้นเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพศชายกับเพศหญิง อย่างเพศชายนะครับ เกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ดูแลปกป้อง แล้วก็ออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ อ่า ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับ ส่วนเพศหญิงนะครับ ร่างกายก็จะอ่อนโยนอ่อนนุ่มนะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ให้ความอ่อนโยนอบอุ่นนะครับ แก่ครอบครัวนะครับ ฮอร์โมนในร่างกายก็จะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ เกิดมาก็แตกต่างกันนะครับ ความรู้ประสบการณ์ก็แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันให้ได้ด้วยนะครับผม พอยอมรับในตัวตนยอมรับในข้อเสีย เราก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับ ปรับปรุงข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับ มันก็จะมีคำที่เรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะครับ หรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่า ศีลเสมอกันทางสายกลางนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของ คนมีคู่นะครับ ชาว วันศุกร์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับของ คนมีคู่นะครับ ชาววันศุกร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ สำหรับดวงความรักของชาววันศุกร์นะ เปิดเดือนมานะครับ มีพลังสองด้านเข้ามาหาคุณเลยนะครับ พลังด้านหนึ่งเนี่ยเป็นพลังหกเหรียญนะครับ แล้วก็พลังของเดอะมูนนะครับ พลังหกเหรียญหมายถึงว่า การให้ซึ่งกันและกันนะครับ มีการรับมีการให้นะครับ คุณอาจจะมีคู่รักที่เป็นสายดูแลสาย support นะครับ สายเปย์ก็เป็นไปได้หรือไม่คุณก็อาจจะไปเป็นสายเปย์สายดูแลให้เขาก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ดูแลทางการเงินนะครับ อาจจะดูแลเรื่องอื่นๆนะครับ อาจจะคุณอาจจะเจอคู่รักที่ต่างวัยนะครับ แล้วเขาก็มาดูแลมาให้ความอบอุ่นคุณก็เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้ดูแลเรื่องการเงินนะ ถ้าเป็นฝ่ายหญิงเนี่ยก็อาจจะไปดูแลทางจิตใจคอย support อะไรต่างๆให้นะครับผมอ่ะก็จะมีพลังของการให้นะครับ แต่การให้ที่ดีนะครับ อย่างที่หมอตุลย้ำแล้วย้ำอีกนะ คุณจะต้องให้จากจุดที่คุณอ่าอยู่เหนือนะครับ ไม่ใช่ว่ามาให้แบบให้แบบโอ้ยให้แบบทุ่มเทให้ อย่างนั้นไม่เรียกว่าการให้ที่ดีนะครับ ต้องให้แล้วให้เลยนะครับ ให้แล้วไม่ต้องหวังผลตอบแทนนะครับอย่างที่พระพุทธศาสนาพูดนะครับ ว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้แบบด้วยความรัก รักแบบไม่หวังผลตอบแทนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปรักหรือว่าไปให้และคุณหวังผลตอบแทน อันนั้นเรียกว่าความรักนะครับ เรียกว่าความต้องการครับ นึกออกไหมให้เสร็จแล้วก็โอ้ยหวังว่าเขาจะต้องมาดีกับเราจะต้องมาอะไรอย่างนั้น ฉันให้เธอไปขนาดนี้ทำไม อันนั้นคุณก็จะไปโหยหานะครับ ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ การให้ที่ดีที่สุดนะ หมอตุลย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ คุณมีเท่าไหร่คุณก็ แบ่งนะครับ แบ่งสรรปันส่วนนะครับ เช่นเดียวกับการงานการเงินนะครับ การงานการเงินคุณได้เวลาคุณได้เงินมา คุณต้องเอาแบ่งไปอ่ะไปทำอะไรครับ ไปกินไปใช้ไปเก็บสร้างอนาคตถูกต้องไหมครับ เหมือนกันนะครับ ความรักนะครับ ถ้าคุณเอามา เปย์ให้หมดนะครับ เปย์ให้คนรักหมด โอ้โห ทีนี้ไม่มีเงินสร้างอนาคตนะครับ ไม่จบวันนี้ก็จบวันหน้าถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นการให้ที่ดีที่สุดนะครับ ให้จุดที่พอดีพอดี คุณต้องวางแผนนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวโยงกันหมดนะครับ การงานการเงินความรักนะครับ อย่าไปคิดว่าความรักก็เออให้ไปไม่เป็นไรฉันรักฉันรัก ไม่ถูกต้องนะครับ คุณต้องให้จากจุดที่พอดีพอดี คุณต้องแบ่งเอาไว้นะครับอ่าส่วนนี้เอาไปสร้างอนาคต ส่วนนี้ใช้จ่ายในครอบครัวนะ ส่วนนี้เอามาฟุ่มเฟือยนะเธอจะเอาอะไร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  เพราะฉะนั้นหน้าที่นะครับของคนให้ต้องทำไงครับ หาสิครับ <laughs> หาเยอะๆครับ มันจะได้เหลือมาให้คนรักได้เยอะๆนึกออกไหมยิ่งคุณมีอนาคตไปนะครับ คนรักก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะ คุณก็จำเป็นจะต้องรู้นะครับ เออเขาก็หานะสร้างอนาคตนะ มีเป้าหมายนะ เขาก็ต้องเอาเงินไปต่อยอดนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เอามาให้คุณได้ตลอดทั้งชีวิตนั่นแหละครับ นั่นแหละถ้าเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ความรักก็จะยั่งยืนนานนะครับอาจจะมีพลังในการให้นะ แต่ก็มีพลังของการคิดมากนะครับ คิดมาก คิดเยอะนะครับ ไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ คิดเยอะจนเกินเหตุนะครับ เป็นเดอะมูนนะ มันก็เลยมีความพร่าเลือนกับความรักซึ่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ฝ่ายที่คิดเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายให้นะถ้าถ้าให้แล้วคิดเยอะ อย่าให้นะครับ ถ้าคุณให้ให้เราให้เลยนะครับอย่าไปให้เสร็จแล้วมานั่งคิดว่าโอ้ยเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้กับเราไม่น่าเขาจะโอ้ยอย่างนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับคุณก็จะไม่มีเวลาไปโฟกัสทำเป้าหมายในชีวิตไปสร้างอนาคตให้ชีวิตคุณดีขึ้นมาได้นะครับคุณก็จะดูแลคนรักคุณได้ไม่ตลอดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับการให้ที่ดีที่สุดนะครับคุณจะต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ดีเช่นเดียวกับเรื่องของการงานการเงินนะครับมันพื้นฐานเดียวกันนะครับแค่ปรับนะครับผม เรื่องความรักก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ฝ่ายที่อารมณ์อ่อนไหวไอ้ฝ่ายที่คิดเยอะเลิกคิดเยอะได้แล้วนะครับไอ้ฝ่ายให้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามันเป็นทั้งสองฝ่ายเลยโอ้โหคุณต้องพอดีพอดีนะครับหาจุดตรงกลางหาจุดที่พอเหมาะให้เจอและจะทำให้ความรักคุณ healthy นะครับเพราะว่าในช่วงกลางเดือนนะครับ ก็ยังเป็นพลังงานเช่นเดิมนะครับคุณจะมีความแข็งแกร่งนะมีพลังของ The Strength ขึ้นมานะครับแต่ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังคิดเยอะอยู่นั่นแหละยังดูดูจะเหนื่อยนะครับดูจะเหนื่อยไม่รู้ว่าให้จนเหนื่อยหรือเปล่านะครับถ้าคุณไปรับพลังตรงนี้มานะครับแล้วคุณไปให้ไปทุ่มเท ไปไล่ตามแฟนนะครับโอ้โหรับรองได้เลยคุณเหนื่อยเพราะไล่ตามเท่าไหร่มันไม่มีทางถึงที่สิ้นสุดนึกออกไหมครับคุณจะต้องแบ่งสรรปันส่วนแล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งนะครับให้เขาเข้าใจเราแต่อย่าไปใช้อารมณ์เด็ดขาดอยู่ตรงนี้อย่าใช้นะครับในการอธิบายคนรักนะครับคนที่เป็นผู้รับก็เช่นเดียวกันนะครับคุณอย่าไปคิดว่าเอ้ยทำไมเขาให้ฉันมาแค่นี้ฉันไม่พอใช้เลยเนี่ยอ่าถ้าใครเคยฟังเพลงคาราบาวเก่านะครับโอ้ยเคยให้เยอะทำไมเดี๋ยวนี้ให้น้อยไม่ได้นะครับคุณต้องเอาพอดีพอดีตกลงกันเลยนะครับตกลงหาจุดตรงกลางร่วมกันเลยอ่าถ้าเป็นฝ่ายให้นะครับก็ต้องให้พอดีพอดีนะฉันให้เธอเท่านี้นะเธอโอเคไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จัดสรรให้ดีนะครับอย่าไปทำอะไรให้มันซับซ้อนนะครับแล้วก็ตกลงร่วมกันนะครับอ่าพอตกลงร่วมกันเสร็จแล้วคุณเดินไปอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับอ่าตกลงกันแล้วนะเธอไม่ได้นะต้องอย่างนี้นะเท่านี้นะหรือถ้าคุณเป็นคนรักนะครับโอ้ยก็เธอให้ฉันมาเท่านี้ฉันไม่พอใช้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้หาจุดตรงกลางนะครับเข้าใจไหมแต่ถ้าว่าร่วมกันหานะครับร่วมกันหาไปโอ้อย่างนี้ดีมากๆนะครับก็คืออ่ะคนแต่จริงๆนะครับสมัยนี้บางทีมันก็ ก็หนุ่มสาวสมัยนี้นะครับอะไรเออะไรจะแชร์แชร์แชร์หมอตุลก็ยังเชื่อในความรู้สึกว่าผู้ชายนะครับก็ต้องเป็นฝ่ายดูแลผู้หญิงอยู่นะครับหมอตุลอาจจะหัวโบราณสักนิดนึงนะผู้ชายต้องแกร่งนะครับต้องดูแลผู้หญิงได้นะครับถ้าผู้ชายดูแลผู้หญิงไม่ได้เออะไรจะหารกันหมดหารกันหมดอย่างนี้นะครับโอ้มันก็ไม่แฟร์นะครับจริงๆเพราะเกิดมาอย่างที่หมอตุลพูดนะว่าเกิดมามันก็ไม่เท่ากันนะครับความศักยภาพในการที่คุณจะออกไปลุยนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเพศชายคุณจะต้องไปลุยครับหาทรัพยากรมาเลี้ยงครอบครัวถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ดูแลให้ความอบอุ่นนะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเป็นฝ่ายหาเงินช่วยกันหาก็โอเคคู่ใครคู่มันนะหมอตุลไม่ตัดสินนะครับคู่ใครคู่มันนะ ถ้าคุณมีความสุขกับการที่อาฉันก็หานะครับเธอก็หานะไม่ต้องหาปากท้องใครปากท้องมันอันนั้นก็ได้นะครับอันนั้นถ้ามันเป็นความสุขกับคู่ของคุณก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับความรักมันอยู่ที่ความพอดีซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าเป็นหมอตุลนะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิงอ่ะอันนี้คือหลักการของหมอตุลนะครับแต่ก็ไม่ได้ ยึดติดนะครับอ่าแล้วแต่นะครับคู่ใครคู่มันนะอย่างที่หมอตุลบอกนะที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับเรื่องของความรักคือการหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงกลางเดือนนะคุณจะมีพลังของความแข็งแกร่งเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็พลังของความเหนื่อยล้านะครับอย่าให้ความเหนื่อยล้ามันมาทำลายความรักเด็ดขาดนะครับเพราะคุณและคู่รักคนนี้นะครับค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะถือว่ารักกันได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับมีความรักกันแบบฉันมิตรด้วยนะครับเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องทั้งคนรักเลยนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ healthy นะครับแล้วก็ยังมีความสม่ำเสมอต่อเนื่องครับโอ้เป็นไปได้สูงเลยนะที่คุณหรือคู่รักเนี่ยอาจจะดูแลทางการเงินซึ่งกันและกันได้นะครับแต่ว่ามีพลังของการ burnout เบื่อหน่ายกับความรักเช่นเดียวกันนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะหมอตุลเลยต้องย้ำแล้วย้ำอีกนะครับต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็มาจนถึงปลายเดือนเนี่ยถ้าคุณไปรับพลังของความที่แบบว่า โหยหาเกินเหตุทุ่มเทจนหมดหน้าตาอะไรอย่างนี้ความ burnout ความความรัก burnout ไม่ได้จะเกิดขึ้นแค่การงานการเงินอย่างเดียวนะครับมีการ burnout ทางความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแปดถ้วยนะครับเหนื่อยเหนื่อยในความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้ถึงขั้นแตกหักได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นใบเดียวนะแต่มันเกิดขึ้นกับเป็นใบของความรักเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ฝ่ายที่ให้จนหน้ามืดตามัวคุณต้องดูได้แล้วนะครับปรับพฤติกรรมได้แล้วนะครับเอาพอดีพอดีนะครับทุกอย่างถ้ามันมีความพอดีคุณก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าพลังงานค่อนข้างจะบวกนะสำหรับชาววันศุกร์สำหรับคนมีคู่นะครับแต่นะครับผมอย่าประมาทเช่นเดียวกันนะครับคุณต้องให้มันพอดีพอดีอย่าให้มันเกิดภาพนี้ขึ้นมานะครับความคิดเยอะความเหนื่อยเพราะมันจะนำไปสู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าว่าคุณสามารถที่จะปรับจูนได้นะครับความสัมพันธ์นะแล้วก็ใช้ความรักแบบที่แข็งแกร่งแต่ไม่แข็งก้าวนะไม่ใช่ไปแข็งไปด่าคนรักไม่ได้นะครับคุณต้องแกร่งค่อยๆพูดนะครับใช้การความใจเย็นในการอธิบายกับคนรักนะครับแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งก้าวอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะครับจำเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของความรักก็จะทำให้คุณรักกันแบบ healthy นะครับแล้วก็ไปกันได้แบบยั่งยืนนานซะด้วยนะครับสำหรับคู่รักชาววันศุกร์นะครับก็มีเรื่องที่ต้องพูดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไพ่ออกมามันก็ค่อนข้างก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับคู่รักชาววันศุกร์นะครับเอาต่อไปมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับว่าในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับขอดวงความรักนะครับ ของคนที่ มีคนคุยด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ สำหรับชาว คนที่มีคนคุยด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับเปิดเดือนมาโอ้โหพลังแห่งการดูแลปกป้องซึ่งกันและกันผมเพิ่งจะพูดในเอาฝั่งของคนมีคู่นะครับการดูแลปกป้องซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญกับความรักมากๆเลยนะครับคุณจะได้รับพลังนี้มาเลยนะครับคุณอาจจะไปเจอคนรักสายดูแลสายอบอุ่นนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามครับบางคนอาจจะดูแลไปจนถึงเรื่องการเงินการทองก็เป็นไปได้นะครับแถมยังเป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณอีกต่างหากนะครับเป็นชะตาฟ้าลิขิตเป็นไพ่จัดเมนต์ขึ้นมานะครับเป็นโอ้โหรู้รู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้เนี่ยเขาให้ความอบอุ่นคุณได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับหรือคุณอาจจะไปดูแลเขาก็เป็นไปได้นะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยมันถูกชะตาซะเหลือเกินขนาดเป็นแค่คนคุยนะครับยังถูกชะตาก็ธรรมดานะมันต้องถูกชะตาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่ชะตาฟ้าส่งมาให้คุณนะครับสำหรับคนคนคนคุยคนนี้นะแล้วก็ในช่วงกลางเดือนนะครับมีเกณฑ์แห่งการเริ่มต้นนะครับอ่าเริ่มต้นกำหนดเป้าหมายอาจจะเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่างๆนานามีการกำหนดเป้าหมายซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เริ่มเดินหน้าสู่เป้าหมายนะครับโอ้โหเป็นตัวของหกไม้เท้าขึ้นมาคู่กับหนึ่งเหรียญนะครับแปลว่าเริ่มมีการเดินหน้าเข้าหาเป้าหมายร่วมกันนะครับมีเกณฑ์จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันเลยนะครับอาจจะถึงขั้นได้ไปเป็นคนรักเลยนะครับในเดือนนี้เลยนะสัญญาณมันจะมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเลยนะครับแล้วก็ปลายเดือนนะครับก็ค่อนข้างจะดีโอ้คู่รักของคุณคนนี้น่าจะเป็นการรักกันแบบผู้ใหญ่นะครับอ่าเพราะว่ามีมีพลังของการดูแลเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็น Emperor นะครับเขาอาจจะเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงนะครับมีอำนาจบารมีนะครับมีอำนาจมีอิทธิพลนะครับโหเรียกได้ว่าบารมีเกิดทางความรักเลยนะครับมี Emperor เข้ามานะดูแลคุณเจอกับพวกผู้ใหญ่สายดูแลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่คุณกำลังคุยคนนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่เขาดูแลเรื่องการเงินการทองดูแลเรื่องนู้นเรื่องนี้เสมอเสมอแล้วก็เป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณด้วยนะครับมีความมั่นคงทางความรักนะครับยิ่งรักยิ่งแกร่งนะครับโอ้โหคนคนนี้นะที่เป็นคนคุยนะครับยิ่งคุณได้คุยกับเขายิ่งคุยได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเขายิ่งมีความมั่นคงทางความรักให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนคุยคนนี้นะครับเป็นคนที่ชะตาฟ้าส่งมาให้คุณอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นคนที่ดูแลกันไปตลอดชีวิตเลยก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันศุกร์นะครับ เอาต่อมานะครับมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับขอดวงความรักนะครับของ ชาวโสดนะครับที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะครับขอดวงความรักคนโสดนะครับ ที่เกิด ในวันศุกร์ด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักคนโสดนะ คนคุยคนมีคู่เนี่ยเปิดเดือนคนมีคู่นี่เหนื่อยนะครับอ่าดูท่าทางนะครับแต่คนคุยเนี่ยโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะแต่คนโสดนะครับคนโสดเนี่ยดูท่าทางคุณเหมือนยัง move on จากคนเก่าไม่ได้นะครับดูคุณยังโหยหานะกับคนรักเก่ามากเลยนะครับมีคนเข้ามานะครับในชีวิตนะดวงค่อนข้างจะเปิดเลยนะครับสำหรับคนโสดนะในเดือนธันวาคมนี้นะครับมีเกณฑ์ที่คนจะเข้ามาหวานโรแมนติกนะครับแต่เหมือนคุณยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆกับความรักเดิมๆอยู่นะครับหรือไม่นะครับคนที่เข้ามานะครับอาจจะเป็นคนที่ยึดติดกับคนเดิมๆก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะไปเจอคนรักเก่าเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะมีไพ่ของสองถ้วยขึ้นมาแล้วก็ห้าถ้วยห้าถ้วยเนี่ยมันมันมันจะไม่ใช่ความคนรักเก่าที่เคยดีเคยหวานนะครับอาจจะเป็นคนรักเก่าที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดก็เป็นไปได้นะครับเขาอาจจะ return กลับมานะครับหรือไม่นะครับคุณยัง move on ไม่ได้นะครับใครเข้ามาก็โอเคแหละมีคนเข้ามาดีกับคุณนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะแต่ว่าดูท่าทางคุณยังยึดติดกับความรักเก่าๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนโสดนะครับคุณจำเป็นจะต้อง move on นะครับถึงจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ได้นะครับคุณต้องมีความเด็ดขาดนะครับในการที่จะตัดความสัมพันธ์หรือว่าตัดความรู้สึกเก่าๆนะครับที่คุณจมอยู่ให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นนะครับคุณจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เลยนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับอาจเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะได้เริ่มต้นนะครับพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนแต่คุณจะต้อง move on ก่อนนะครับแล้วก็นะครับผมในช่วงปลายเดือนนะครับเหมือนจะมีพลังของการที่กึ่งๆนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอกับคนที่คุยหลายคนก็เป็นไปได้นะครับมีสองไม้เท้านะครับคุณหลายคนจับปลาหลายมือนะครับแล้วก็จะมีตัวเก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญนี่ก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนเช่นเดียวกันนะครับแต่ปัญหาก็คือคุณไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนี่แหละครับเพราะมันยังโหยหายังต้องการบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับอาจจะต้องการกับความรักครั้งเก่าก็เป็นไปได้นะครับหรือคุณอาจจะไปเจอพวกสายคลั่งรักนะครับสายคลั่งรักสายแบบตามตื้อตามอะไรแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอึดอัดก็เป็นไปได้นะครับเพราะมีไพ่ของความลังเลนะครับแล้วก็ไพ่แห่งความโหยหาขาดแคลนอย่างที่หมอตุลบอกไปในช่วงของคนมีคู่นะครับถ้าคุณไปไล่ตามนะครับไปให้คนโอ้โหให้เสร็จแล้วทีนี้ไปโหยหาเขานะครับถ้าคุณเป็นเพศชายนะมันก็จะเกิดความรู้สึกอึดอัดขึ้นมานะครับแต่ถ้าคุณแบบพอดีพอดีนะปรับได้นะครับหรือแม้กระทั่งคุณเป็นเพศหญิงก็ตามนะครับถ้าคุณไปโหยหาไปไล่ตามไปตามจิกตามอะไรโอ้ความรักดีๆไม่มีทางเกิดนะครับเพราะฉะนั้นคนโสดก็เช่นกันนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนเหมือนกันนะครับแต่อย่างแรกเลยนะครับต้องระวังนะครับระวังไอ้พวกตามหึงตามระแวงนะครับแล้วก็ระวังมันจะมีความไม่แน่นอนนะครับอาจจะมีภาพที่เออยังคิดถึงคนเก่านะครับหรือว่าไอ้คนใหม่เข้ามาก็ดูท่าทางยังไม่ถูกใจนะครับยังเป็นก้าวนะครับมันก็เลยมีภาวะของการที่เลือกไม่ถูกนะครับโอ้โห คนโสดดวงเปิดนะเอาจริงๆแล้วนะครับมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะนะครับแต่ปัญหาของคุณคือเลือกไม่ถูกนะครับลังเลไม่รู้จะเลือกใครดีนะครับอ่ะคนโสดนะครับอยากจะมีความรักคุณต้อง move on จากอดีตนะครับและคุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับอีหลักอีเรือไปเรื่อยๆนะครับอ่ะแต่ถ้าคุณยังมีความสุขนะกับชีวิตโสดอันนั้นก็อยู่ที่คุณเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนโสดชาวอ่าที่เกิดวันศุกร์นะครับก็คือถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีจำเป็นจะต้อง move on และจำเป็นจะต้องมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจให้มากกว่านี้นะครับความรักดีๆถึงจะเกิดขึ้นมาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เอาแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของคนที่เกิดในวันศุกร์เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็กดเข้าไปได้เลยในช่อง playlist นะครับในคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม